สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่าน คุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ จากผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ อีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ในรูปแบบของผ้าพันคอค่ะ ผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้ขนาดหน้าผ้า สามสิบ เซนความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ราคาผืนละ หนึ่งร้อย บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ วันนี้เรามีให้เลือกชมให้ช็อปนะคะ ทั้งหมด เก้า เฉดสี ทั้งหมด เก้า เฉดสีค่ะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อย บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้สั่งซื้อ ห้า ผืนค่ะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อ ห้า ผืนนะ ห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ มีทั้งหมด เก้า ลาย เก้า เฉดสีนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันด้วย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้นำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าคะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าจ๋ากดเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้วอย่าลืมทักแชทเข้ามาด้วยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้ผ้าพันคอของม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้แหละค่ะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าเนื้อเดียวกันกับที่นุ่มนะคะนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้ คุณลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะ จะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะจัดทำเป็นของที่ระลึกนะคะ ในช่วงนะคะ เทศกาลนะคะ หลากหลายงานเลยใช่ไหมคุณพี่จ๋างานเลี้ยงรุ่นนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไปฝากเพื่อนๆ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปผ้ารุ่นนี้นะคะนำไปเป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนๆได้เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในรูปแบบของผ้าพันคอขาวม้าค่ะ ในรูปแบบของผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยคลาสสิกมากๆ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย อยากดูอยากชมเพิ่มเติมนะคะ ทางร้านขออนุญาตส่งรูปนะคะ ให้ดูให้ชมผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคุณลูกค้าคะซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละค่ะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ถ้าต้องเป็นผ้าพันคอนะคะ อันดับแรกเลยสัมผัสต้องนุ่มมากๆ สัมผัสนุ่มๆแบบนี้แหละค่ะ ที่ทางร้านของเรานะคะ เลยได้นำผ้านะคะ ที่เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนที่เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ มาจัดทำให้กับคุณลูกค้านะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะจะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อผ้านะคะเป็นอะไรที่แบบว่านุ่มผิวแล้วก็เย็นสบายมากๆด้วยนะ ซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ก่อนนำมาใช้งานคุณลูกค้ารีดก่อนนำมาใช้งานนะ ทุกครั้งคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าผ้านะคะ ถ้าเป็นผ้าฝ้ายแบบนี้นะ ยิ่งรีดยิ่งนุ่มเนื้อฝ้ายยิ่งฟูค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง คุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหนอยากดูอยากชมเพิ่มเติมนะคะนำโทรศัพท์นะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเห็น คิว อาร์ Code นะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าก็สามารถนำมานะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยทักแชทเข้ามาด้วยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ อย่าลืมนะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ ห้าผืนห้าร้อย บาทค่ะ ห้าผืน